เดี๋ยวนี้นะคะน้องหมวยจะพามาเล่นในส่วนของหน้าจอ Sync โฟร์ เอ กันนะคะ บางคนอาจจะไม่ทราบว่าตัว Sync โฟร์ เอ ของเรานะคะ เวลาเปิดปิดวิทยุเปิดปิดยังไง
กดตรงนี้เพื่อเปิดปิดวิทยุได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มเสียงและลดเสียงค่ะ
แล้วก็นี่เลยนะคะกดไปที่รูปบ้านนะคะจะมีสเก็ต เอาไว้วาดรูปเล่นได้ค่ะ <laughs> หรือลูกค้าเอาไว้แบบจดโน้ตได้นะ สมมุติว่ามีคนโทรมาอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการจดโน้ตอะไรด่วนๆลูกค้าไม่มีปากกาไม่มีอะไรก็ เข้ามาที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ และวันนี้นะคะน้องหมวยลี่ก็จัดเตรียมรถคันพิเศษนะคะ มารีวิวพร้อมกับส่วนลดพิเศษนะคะ มาให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหมวยอยู่กับรถรุ่นนี้เลยค่ะ FORD Ranger DBL XLS สีน้ำเงินนะคะ คันเดียวเท่านั้นค่ะกับส่วนลดพิเศษอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ พร้อมกับของแถมอีกมากมายสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังตามหานะคะกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดอยู่ สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะพร้อมโปรโมชั่นส่วนลด หนึ่งแสน อย่างที่บอกไปพี่ๆสนใจสามารถติดต่อหาน้องไมลี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า ค่ะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ โค้ดด้านหน้านี้เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องหมวยพาไปดูนะคะ กับรถ FORD Ranger DBL XLS นะคะ คันสีน้ำเงินคันนี้รอบคันกันแบบชัดๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Ford Ranger DBL XLS นะคะ กับราคาค่าตัวณปัจจุบัน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้จัดส่วนลดพิเศษไปเลยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ สำหรับ FORD Ranger DBL XLS นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ค่ะ พละกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเลยนะคะ พร้อมกับไฟ C-Cam แอล อี ดี ค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Ford เลยนะคะ คือขับอยู่บนท้องถนนนะคะ ไฟ C-Cam นี้โดดเด่นมากๆ และยิ่งถ้าคุณลูกค้านะคะทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ใส่เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ใส่ชุดแต่ง Raptor คือแบบว่าหล่อมาก คุณลูกค้าจะได้ขับ สไตล์ Raptor ในราคา แปดแสน กว่าบาทนะคะ คุณพี่ แล้วตอนนี้ส่วนลดพิเศษอยู่ด้วยนะคะ อ่ะสำหรับไฟตัดหมอกในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ห่วงลากจูงนะคะ ด้านล่างมีอยู่หนึ่งห่วง ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะใน เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ จะเป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นของอ่าเกียร์อัตโนมัติในรุ่นของ Ford Ranger เราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สีน้ำเงินหล่อๆแบบนี้คันสุดท้ายเท่านั้น ยางเดิมนะคะที่ติดตั้งมาให้จะเป็น ยางของ Bridgestone นะคะ ขนาดหน้ายางจะอยู่ที่นี่เลยค่ะ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ล้อแม็กสีบรอนซ์เงินแบบนี้ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ ช่วงล่างเหมือนเดิมเลยค่ะ ปีกนกคู่อิสระพร้อมกับคอยสปริงนะคะ การทรงตัวสมรรถนะในการขับขี่ในการเลี้ยวโค้งดีเยี่ยมมาก ๆ เลย ในรุ่นของ Ford Ranger DBL XLS หก เอ ที คันนี้นะคะ Single Turbo ค่ะคันนี้หูกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัดกับสีดำแบบนี้เลย หูกระจกค่อนข้างใหญ่นะคะ ตัวนี้ทัศนวิสัยดูได้ดีมากๆ ปรับแบบไฟฟ้าแต่เวลาพับนะคะ เป็นการพับเข้าหาตัวแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็รุ่นฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ จะมีการตั้งค่าแบบนี้ อ่า เห็นไหมคะว่าหูกระจกจะหันออกมาแบบนี้เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะผ่อนแรงเวลามีแบบมอไซค์ขับมานะคะ แล้วก็แบบปักเขาให้ เห็นไหมคะ มันก็ยังแบบช่วยในการ safety ให้กับคุณลูกค้าในระดับหนึ่ง อ่า ไม่ต้องตกใจนะคะ คือหูกระจกไม่ได้หันแต่ว่ามันอันนี้ให้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นกุญแจแบบไขอยู่เนาะ อ่ะ บันไดข้างสีดำติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ช่วงล่างท้ายนะคะ จะเป็นแหนบถึงสี่ชั้น พร้อมกับตัวโช้คนะคะ ที่ตั้งอยู่นอกเชสซีสมรรถนะในการทรงตัวได้ดีเยี่ยมมากๆ และขนของได้มากถึง หนึ่งจุดสอง ตัน อันนี้จะเป็นฝาถังน้ำมัน คุณลูกค้าแค่กดตรงปลดล็อกประตูรถเนาะแล้วก็ให้เด็กปั๊มเนี่ย เปิดออกได้เลยนะคะ แล้วเวลาเด็กปั๊มเปิดฝาไม่ต้องกลัวฝาหายเพราะว่าตัวนี้จะมีเชือกเกี่ยวฝาให้ด้วย แบบนี้เลย เติมดีเซลนะคะ ดีเซลธรรมดาหรือดีเซลพรีเมียมก็ได้สำหรับท้ายกระบะเขานะคะ ตรงครอบฝาฝาท้ายกระบะนะคะ จะมีตัวเจาะรูแบบนี้มาให้นะคะ ข้างละสามจุด เพื่อลูกค้าจะไปติดในส่วนของ roll bar หรือว่าตัวคอกอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้อยู่ค่ะในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ในรุ่น Next Gen ทุกรุ่นนะคะ ก็จะมีบันไดเหยียบข้างขึ้นมาให้ เหยียบขึ้นได้ง่าย กันชนท้ายสีน้ำเงินติดตั้งมาให้เรียบร้อย ในรุ่น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ก็มาพร้อมกับกล้องมองถอยเรียบร้อยแล้วนะ จะซ่อนอยู่ใต้โลโก้ Ford แบบนี้ เวลาเราถอยจอดนะคะ หรือว่าเวลากดอ่าเข้าเกียร์ถอยเนี่ย มันจะไปขึ้นแสดงผลอยู่หน้าจอ ซิง โฟร์ เอ ในส่วนของกล้องมองถอยนั่นเอง จะมีเส้นตารางถอยให้เลย เดี๋ยวน้องหมวยทำให้ดู สติกเกอร์ติดมาให้อยู่แล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่แล้ว คันนี้ยังไม่ใช่ Easy Lift นะ แต่ว่าสามารถอ่าใส่โช้คฝากระโปรงเพิ่มได้ ไม่อยากเปิดเพราะมันหนัก ด้านท้ายกระบะนะคะ กว้างมากๆนี้ยังไม่ได้ใส่กระบะ liner นะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งกระบะ liner เพิ่มเติมได้ ก็คือน้องหมวยแถมให้นี่แหละนะคะ นี่ค่ะ มองแบบรอบคันไกลๆอ่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อนะคะภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างหลังก่อนเลยสำหรับด้านหลังนะคะ จะมีไล่ฝ้ามาให้นะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เห็นไหมคะ เป็นเส้นๆไล่ฝ้าให้อ่า แล้วก็ภายในเป็นเบาะหนังเออเบาะผ้าสีดำนะคะ ตรงโซนกลางตรงนี้ไม่มีที่พักแขน จับให้ดูว่าไม่มีที่พักแขนนะคะ แล้วก็ มี ที่ชาร์จแบตให้นะคะ ภายในค่อนข้างกว้างค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะในรุ่น XLS นะ แต่ถ้าท่านใดต้องการเป็นเบาะหนังสังเคราะห์เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ค่ะ นะคะ อยากได้เบาะหนังสังเคราะห์ก็เปลี่ยนได้ เดี๋ยวไปดู ด้านฝั่งคนขับกันบ้าง ภายในฝั่งคนขับนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการเบาะหนังสังเคราะห์สามารถแจ้งได้เลยเปลี่ยนให้ได้นะคะ ฝั่งคนขับจะปรับได้หกทิศทาง แต่ถ้าเป็นฝั่ง ข้างๆคนขับจะปรับได้สี่ทิศทาง เพราะว่าฝั่งคนขับมันจะมีแบบตัวดันขึ้นเนาะ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบมืออยู่นะคะ ที่วางแก้วสองใบโซนกลางค่ะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติหกสปีด มีตัวบวกลบให้อยู่ตรงข้างเกียร์นะคะ มีช่องใส่โทรศัพท์มือถือแล้วก็ตัวใส่ชาร์จนะคะ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่ค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ คอนโซลด้านในจะเป็นสีดำตัดเทาแลมโบแบบนี้เท่ๆให้เลยนะคะ ตกแต่งดีไซน์ออกมาได้อย่างพรีเมียมมากๆ ถึงเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าการใช้งานและการดีไซน์ของเขาก็ดูพรีเมียมเหมือนกันนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ปรับขึ้นลงแล้วก็เข้าออกได้สี่ทิศทาง นะคะ หน้าจออ่ะเสียงตื้อตึงตื้อตึงคืออะไรคือไม่ได้ถอดกุญแจนั่นเองมันเตือน หน้าจอของเขาเห็นไหมคะ เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็เวลาขับกลางคืนใช่ไหมคะ ไฟมันจะแยงตาลูกค้าสามารถปรับไฟหน้าจอได้จากตรงนี้เลยนะคะ ลดแสงไฟ ตัวนี้เป็นการเพิ่มแสงไฟอ่าปรับระดับความสูงต่ำของตัวไฟได้เผื่อลูกค้าแบกของขนของท้ายกระบะเยอะๆเนาะ ไฟหน้ามันจะเชิดลูกค้าก็ตั้งมาที่สี่เลย เพื่อที่กดไฟหน้าให้ต่ำลง แต่ถ้าไม่ได้ขนอะไรก็ตั้งไปที่ศูนย์ก็ได้ค่ะ อันนี้คือการใช้งานของไฟด้านหน้า ปุ่มควบคุมแผงไฟจะควบคุมจากตรงนี้เลย นะคะอ่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับออปชันนะคะ แล้วก็ในรุ่นของ Ford Ranger DBL XLS หก เอ ที คันสีน้ำเงินคันนี้ พร้อมกับส่วนลดพิเศษ หนึ่งแสน บาท คุณลูกค้าสนใจอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ เหลือคันเดียวเท่านั้นค่ะ หากคุณลูกค้านะคะ สนใจสามารถโทรหาน้องหมวยลี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า ค่ะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ มาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ใครเร็วใครได้นะคะรถส่วนลดพิเศษแบบนี้ เหลือไม่กี่คันนะคะ ถ้าเป็นคันนี้คือเหลือคันเดียวเท่านั้นนะคะ ก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ ดี บี แอล XLS หก เอ ที ค่ะ คันสีน้ำเงินคันนี้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่รับชมนะคะ แล้วก็พี่ๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาหรือว่า ดูหลายคลิปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กด subscribe น้องหมวยฝากกด subscribe ให้น้องหมวยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย